แม่สงครามเนาะผู้เจ so so ้าสงนใ้งานไอ้น้อเฮ็ดประกาศจเะเป็นกุมวินเฮ่ในรุ่นน่ะกันตเก็เป็นจากท่ินก็หนึ่เฮ็นคอยนี่นน้องนึงที่โหนในามาสนให้กัตกันนาุกนทีรงคําใน่อนโผล่กับมาน ในาเป็นาารด่อกงตันงลเยนี้จะเป็นสิ่งรเ็นันน ใบเสร็จวางเหี้ยอากาศเท่ายอดเลยเนาะอากาศเท่ายอดเนาะเขาก็ใส่้อตมน้ำเนาะต้มน้ำน,น,นี่ก็หมกกระนายเน,ะนาะพอมันมันพอระดีเดาเอามาเขือใส่ลงไปเนาะแกงในครับซื้อมาในเป็นแกงเจ๊แนวเนะาเนะเต็มพออันนี้ก็คือ,คอกองเนาะกป็นอามาันีเอามาเขือใส่ลงไปก่อน,น,นเนาะ แกหมุนข้างในมันเด่นอะน้องไปเด้คนติดปอกปึกมวยพันยาวเนาะเฮาเปิ้นก็ได้ใส่ได้ถุงเจไว้เนาะน่เนาะ่เเดเินเอาแสงร้างเนาะเพิ่นเอาทําอ้าไว้ใส่เครื่องมันกําลนเนาะ แล้วนี่เหาองเอาพักกัดเนาะใส่้องคักเด็กกัมันจมน้ำหมดหมดเนาะ,นะก็เก,ก็เด็กอใส่น้ำอ้อยในก็มีเน,ะนาะร้าเป็นจอจอโซม,มัหนะรับเอา,เาใส่ในคะกัเขาติดอะมาะหางเหนตอนตา ตเอาเครื่องมันใส่เนาะเครื่องมันดิขาวเลยเฮ็ดนั่นเนมจะมีผัก uh, ม so well? so uh, right right so so right? ีผักมันเนาะผักหอมเนาะผักหอมในข้าวทีโคเฮ็ดก็มันก็อะไรใจกินหักผิดก็เส้นจ่จบเนาะก็นะว่าเอาเนีเป็นบ้างเขาเจ็บอยู่เนี่ยนะครับเป็นกินได้หมักผิดในครับใส่หมี่เนล่ยได้เนาะกับข้ดมาซอยๆเดี๋ยวก็ข้าวที่โคหมีมันเนาะข้าเฮ็ดนันหอมมันนะครับ Tự nhiên mát nè, cái này có 10 phát này nè Nó khá mát quá trời nè, cái này để Nó khá mát quá trời Nó khá

cuối rồi này có cái, bạn có không? Là lại cái, không? cái này nó được nó một bậc cả nó lớn này nó để tắt tẩy hoàn này nó này nó cầm bò tắc tẩy nhau này cầm để bị kia bắp khô cầm nó 对啊，发现没？对啊。 เข้มแหลบเนาะกัดจอเฮาเนาะก็แตงขนเนเาอยู่ไทยนี่ก็อะไรกินไดก็เห็ดนางวยนี่ก็เป็นมอกรนเนาะังกินกัดจอเขเนาะก็เข้แหลบเนาะธครากินเนาะเป็นกัดจ้อนกาอันเข้แหลบอาหารจะกินเนาะ